คือตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าคดีคืบหน้าอย่างมากเพราะว่ามีพยานกลับใจหลายคนเราแค่ต้องการความจริงให้ปรากฏเท,เท่านั้นเองโดยส่วนตัวผมจากคําสัมภาษณ์ของคุณบีที่สัมภาษณ์คุณกระติกก็ดีรวมถึงโปรไฟล์ในโทรศัพท์น้องแตงโมงก็ดีรวมถึงพฤติการวิธีการถ่ายรูปของน้องแตงโมงก็ดีสอดรับกันไปหมดว่าน้องแตงโมงเชื่อว่าตัวเองมารับงานรีวิวเรือเพื่อให้ปล่อยเช่าอันนี้จากสามหลักฐานเนี่ย ชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งชุดที่เตรียมรองเท้าที่เตรียมเนี่ยคือเตรียมมาถ่ายรูปไม่ได้ไปทําอย่างอื่แต่ผมเชื่อว่าน้องแตงโมงไม่รู้ว่าจะมีเหตุอื่นที่ทําให้เขาเนี่ยจะต้องมาไปมาสู่กระบวนการที่เขาไม่ต้องการจะทําแล้วก็เสียชีวิตในท่าที่สุดและแสดงให้เห็นว่าคุณกระติกน่าจะโกหกเป็นคนแรกๆเลยครับแ,และน่าจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น ให้สังคมน่าอยู่ขึ้นและเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติ <ยะ S 1> ต่อไปครับ <ยะ S 1> อาจารย์คะล่าสุดก็เพิ่งเปิดบาดแผลของนี่โมเนการ์ตูนครับ<ไ>กระแสแบบยังไงบ้างก็ไม่ต้องกระแสแล้วครับเห็นตามภาพก็รู้แล้วเ,เป็นยังไงนะครับขอเรียนให้ทราบเลยว่าน้องแตงโมเป็นศิษย์เก่ามรังสิตมาเรียนหนังสือตอนสมัครสัมภาษณ์ก็บอกว่าทำงานมาตั้งแต่เด็ก แต่มาเรียนที่นี่จบที่นี่ก็แปลว่าตั้งใจจะมาเรียนและเรียนจบที่นี่ปริญญาตรีเกือบจบปริญญาโทอีกนิดเดียวเองครับจำได้ว่าอาจารย์ที่สัมภาษณ์น้องโมบอกว่าที่มาเรียนที่นี่เพราะอยากจะเรียนให้พ่อให้พ่อโศฟังแล้วก็จุกนะครับน้ําตารื้นมาเหมือนกันว่าคนคนหนึ่งมีความกระตันยูอยากให้พ่อภูมิใจเป็นศิษย์ที่นี่ ส่วนหนึ่งที่ผมมาทำเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นคนน่าสงสารนะครับและเขาเป็นลูกรังสิตของเราถ้าเราเป็นอาจารย์แล้วเราไม่มาช่วยแล้วใครจะช่วยในเมื่อคนรอบข้างคนใกล้ชิดแทบทุกคนจะเงียบเกลดหมดในฐานะเราเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่มีลูกรังสิตเป็นผลิตผลของเราอย่างน้อยเราก็ควรจะมีส่วนในการนำความยุติธรรมืนกลับให้กับเขาแต่งง ไปที่ไหนแล้วคะสำหรับ DS ไทยที่แบบว่าเรียกแต่ละคนเริ่มแบบไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าคดีคืบหน้าอย่างมากเพราะว่ามีพยานกลับใจหลายคนที่ให้การเป็นประโยชน์อย่างมากนการบและผมอยากจะเรียนฝากดึงวอนตอนนี้เลยว่าพยานคนใดก็ตามที่คิดจะเปลี่ยนใจต้องเปลี่ยนตอนนี้ถ้าไม่อยากเป็นจำเลยร่วมเพราะว่าจำเลยร่วมในคดีนี้ถ้าเกิดมีความผิดจริงเนี่ยจะมีผู้สนับสนุนจำนวนมาก แล้วก็อาจจะทําให้หลายคนเนี่ยที่คิดว่าเป็นพยานโดยไม่ตั้งใจหรือสมรู้ร่วมคิดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับกลายเป็นจําเลยได้แต่เวลาตอนนี้ถ้าท่านกลับใจและรีบมาเป็นพยานท่านมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองในฐานะพยานและสามารถได้รับการคุ้มครองความปลอดภัยหากพยานคนนั้นเป็นผู้ที่กำรรมข้อมูลที่สําคัญของเหตุการณ์ทางนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันทําให้คืนความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโมงในฐานะเป็น ลูกร,รังสึของพวกเราครับอย่างพยานที่กับใจสาเหตุส่วนใหญ่ของการับใจเพราะอะไรส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือไม่อยากเป็นจำเลยแล้วก็อยากให้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าถูกบีบมาให้เป็นพยานที่ไม,ไม,ไมไ่ไม่ได้พูดความจริงก่อนหน้านี้แล้วเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากเป็นจำเลยเขาอยากเป็นพยานและบางส่วนก็ถูกกระแสะสังคมดกดดันมากและต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจหลายคนก็มาให้การมากขึ้นครับท่าน อาจารย์ครับอย่างคดสุดที่เราออกข่าวมาเล็กๆครับคนกสูงเีกุณเลยถามว่ามันมีคนเกี่ยวข้องขนาดที่ผมพูดว่าคดีไหนครับผมไม่ได้พูดว่าคดีแตงโมสักนิดผมพูดว่าเป็นตัวอย่างคดีหนึ่งที่เขาทําการสืบสวนสอบสวนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์และการพูดคุยนั่นแหละครับคือพวกจําเลยในคดีใหญ่คดีหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วก็ที่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นคดีนหน จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็เรื่องครับแต่ว่ามันเป็นคดีหนึ่งที่เขาใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนผ่านโทรศัพท์เราจึงเห็นเครือข่ายอันนี้แต่ว่าคดีนี้ก็ไม่แพ้กันเพราะว่ามีคนเกี่ยวข้องอาจจะมากกว่า200อคนคนเกี่ยวข้องที่อาจารย์หมายถึงไปช่วยกันปกป้องคดีเป็นเครือข่ายปกปิดความลับปกป้องคดีทำให้ความผิดกลายเป็นความถูก ทำให้ความผิดธรรมชาติกลายเป็นเรื่องปกติพวกนี้แหละครับเป็นส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้นอคอย่างเมื่อวานที่อาจารย์บอกว่าเหมือนบาดแผลเหมือนรอยโดนเหล็กแทงอะไรเงี้ยส่วนอาจารย์มองยังไงคือในทัศนะผมเนี่ยบาแยดบบาแผลเป็นยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับบาดแผลที่ชัดที่สุดเนี่ยคือขาขวาด้านในซึ่งบัดนี้ยังไม่มีใครตอบตอบได้ว่าเกิดจากอะไรเป็นบาดแผลบาดแผลเรียบลึกยาว ไม่สามารถจะเป็นใบพัดเรือได้ตามคำพิพากษาสารอาญ,ญาที่ยกฟ้องตำรวจที่1 1คนฟ้องคุณอัจฉริยะในข้อหามีประมาทแต่มีบาดแผลที่เราเริ่มสังเกตว่าอาจจะหาคำตอบไม่ได้มากกว่านั้นก็คือข้อพับเข่าข้างขวาและข้างซ้ายโดยเฉพาะข้อพับข้อพับเข่าด้านขวาเนี่ยมีไขมันออกมาด้วยซึ่งผมได้คุยกับอีหหมอคอทิก็เห็นตรงกันว่าต้องบาดลึกเข้าไป ไม่สามารถจะถูกอธิบายด้วยใบพัดเรือได้เลยในแผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดประกอบกันและน่าจะเป็นบาดแผลที่เย็บแล้วก็ยังเห็นเป็นรูครับอันนี้ที่ทำให้เรารู้สึกติดใจว่าอาจจะเป็นเรื่องที่น้องแตงโมถูกทำร้ายก่อนจะเสียชีวิตค่ะอาจารย์คะอ,อย่างล่าสดุดทางคุณอาชริยะน้องก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะเรียกร้องให้เบิร์ดเนี่ยออกมาให้ข้อมูลซึ่งเบิร์ดเองล่าสดุดก็ได้มีการโพสต์แล้วว่า ยินดีที่จะให้ข้อมูลกับทาง DSI แต่ทีเนี้ยทาง DSI ยังไม่ได้มีการติดต่อทางเบิร์ดไปเลยที่จริงคุณเบิร์ดสามารถเดินเข้าไปหาเาียง DSI ได้เลยครับและมีหลายคนที่เป็นพยานเนี่ยในรอบของสามันมาเนี้ยเดินทางไปหา DSI นัดหมายเข้าไปเองโดยไม่มีหมายเรียกหรือขอการสนับสนุนนะครับเดินเข้าไปด้วยตัวเองครับแสดงความกล้าไปได้เลยครับไม่ต้องรอหมายหรือว่ารอหนังสือใดๆ ในเมื่อเรารู้เหตุการณ์และเราช่วยกันขนาดผมไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณแตงโมงในฐานนะญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดเลยผมเนี่ยห่างมามากเลยนะครับยังรู้สึกสะท้อนใจเลยว่าทําไมแค่โทรศัพท์เครื่องที่2ผมต้องมารู้เองผ่านการวิเคราะห์ทําไมไม่มีคนใกล้ชิดบอกอะไรผมเลยทั้งๆท,ที่คนใกล้ชิดเหล่านั้นช่วยพวกเราได้นะครับวันนี้อยากจะให้คนที่ใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ยในเมื่อพวกเราแม้จะไม่เกี่ยวข้อง หรือรู้จักน้องโมแบบอังคารนี่นะครับเรายังออกมาเสียสละทํางานในเรื่องนี้ทําไมคนใกล้ชิดไม่ช่วยกันออกมาในเวลานี้ครับ<ม>ต้องช่วยเรามากกว่านี้ครับจะทาให้เรามีพลังในการสบงหาค,ความจริงมากขึ้นไม่ใช่เงียบกันหมดอันนี้รู้สึกสงสารน้องโมมากทึ่ก็ตรงนี้แหละครับอาจารย์าอาจารย์คิดว่ากระบวนการตอนนี้อะไรมันจะให้เติมเต็มให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์มันขาดตรงไหนต้องรีบมาคร<ม>ับในทุกประเด็นอะไรก็ตามที่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดทุกคนจะต้องช่วยกันครับไม่ใช่นิ่งเงียบ ความเงียบไม่สามารถแก้ความเค็นได้แต่การพูดความจริงเท่านั้นถึงจะขจัดความเค้ดได้ครับอาจารย์ค่ายเปที่อาจารย์บองที่อาจารย์คุณอเฉลิยะได้บอกว่าเบิร์ตเองรู้จักกับคนบนเรือทุกคนจริงอันนี้คืออาจารย์ค,คือผมไม่รู้รู้จักทุกคนไหมแต่ผมรู้ว่ารู้จักบางคนแน่ๆน,นะครับดังนั้น,เ,นเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นโดยส่วนตัวผมจากคําสัมภาษณ์ของคุณบีที่สัมภาษณ์คุณกระติกก็ดี รวมถึงโปรไฟล์ในโทรศัพท์น้องแตงโมงก็ดีรวมถึงพฤติการวิธีการถ่ายรูปของน้องแตงโมงก็ดีสอดรับกันไปหมดว่าน้องแตงโมงเชื่อว่าตัวเองมารับงานรีวิวเรือเพื่อให้ปล่อยเช่าอันนี้จากสหลักฐานเนี่ยชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งชุดที่เตรียมรองเท้าที่เตรียมเนี่ยคือเตรียมมาถ่ายรูปไม่ได้ไปทําอย่างอื่นแต่ผมเชื่อว่าน้องแตงโมงไม่รู้ว่าจะมีเหตุอื่นที่ทําให้เขาเนี่ยจะต้องมาไป มาสู่กระบวนการที่เขาไม่ต้องการจะทําและก็เสียชีวิตในท้ายที่สุดแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันถูกจับโกหกได้โดยเฉพาะการอ้างว่าน้องแตงโมยังไม่ได้ปัสสาวะที่ตัวตานิชจึงทําให้ปะะวดปัสสาวะมากกว่าคนอื่นอันนี้ถูกหักล้างอย่างสิ้นเชิองอย่างสิ้นเชิงและแสดงให้เห็นว่าคุณกระติกน่าจะโกหกเป็นคนแรกๆเลยครับแ,<ต>และน่าจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นตัต้งแต่ออกเราออกมาต้งแต่คุณกระติกไม่ได้มีติดต่อเลยมั้งใช่ไหมครับคุณกระติกไม่เคยติดต่อยตยตอ,อยู่แล้วครับ ก็เห็นแต่โพสเรื่องกินหรูอยู่ดีนะครับอยู่ตลอดเวลาครับไม่เคยติดต่อมาครับจริงๆทางเราอยากคุยเราอยากคุยทุกคนนะครับเพื่อแสวงหาความจริงร่วมกันถ้ามันไม่จริงในสิ่งที่ประชาชนสงสัยเขาสามารถเดินทางมาที่บ้านพระาทิตย์ได้ครับเราเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับเขาเลยเราอยากได้ความจริงถ้าคิดว่าสังคมเข้าใจผิดเขาต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจมาที่บ้านพระาทิตย์เราก็ต้อนรับครับดีครับ หรือจะไปให้การกับรกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ครับ,รบแต่ตเราต้องการความจริงถ้าไม่รีบเข้ามาให้ข้อมูลาอาจจะมีไปคลิอาจตกเป็นจำเลยเขาแน่นอนครับ <c oughs> ผมอยากจะบอกให้ฟังว่าขบวนการสมรู้ร่วมคิดถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นทุกระดับใครที่เกี่ยวข้องก็จะต้องมีความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีนั้นครับ ตอนนี้ดีเอสไอได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าตอนนี้เรายังเหลืออีกกี่บาทที่จะต้องเข้ามาอีกเยอะครับอีกหลายปาทผมว่าพฤษภาน่าจะเสร็จครับแต่ทางย่างอย่างร้านัวตอนี้จะต้องให้ปากคากับดีเอสไอนะคะทุกคนที่เกี่ยวข้องในท้ายสุดก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดแต่ผมว่าประมาณเมษาน่าจะมีบางคดีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเดือเมษายนนะครับที่ไม่ต้องขอคณะกรรมการพิเศษเพราะมีการกระทําความผิดตามบัญชีแนบท้ายที่ให้อำนาจกรมสอบสวนพิเศษดําเนินคดีความได้เลย เชื่อว่ามีแน่ๆครับอันนี้คือเกี่ยวกับกตง,งินเกี่ยวกับคดีคุณแตงโม้ี่คราก็คือการใช้เง<ร>ินใช้อะไรก็เดี๋ยวจะรู้ทั้งหมดครับเร็วๆนี้ครับเมษาต้องรู้<ใ>นแน่นอนครับแค่วันนี้ก็รู้มากขึ้นแล้วแค่วันนี้หลังจากไปสำรวจก็รู้มากขึ้นแล้วนะครับว่าพื้นที่ตกน้ําเป็นอย่างไรใต้น้ําเป็นอย่างไรมีเหตุอันทําให้เกิดบาดแผลได้จริงหรือไม่ตอนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น,นคือวันนี้อาจารย์ยังท้ออยู่ไหมครับว่าหลายคนยัง ทษนะครับยังร้อยค้าว่าออมามันไม่มีอะไรหรอกมันก็คืออุบัติเหตุก็เราไม่เคยมีคําว่าทอเพราะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่เราจะทอถ้าเราไม่ได้ทําผมเชื่อว่าชัยชนะของเราคือได้ทําได้ลงมือทําแล้วไม่มีอะไรติดค้างในสิ่งที่สงสัยคนที่ติดค้างเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ร้อยค่าพวกเรามากกว่าเพราะคุณไม่ได้ทําอะไรเลยที่ทําให้ความจริงเปรากฏเราแค่ต้องการความจริงให้รากฏเท่านาดไหน